ลิซ่า BLACKPINK ถูกปองร้ายขู่ฆ่าจะใช้ปืนยิงในวันคัมแบ็ก UDiEX2 ซื้อปอร์เช่ราคา สิบสอง ล้านเซอร์ไพรส์แม่ และไปดูความเซ็กซี่ของยิปซี คีรติ ติดตามเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ที่ สวัสดีครับผมชาปี้กลับมาแล้วกับวันนี้นะครับผมและวันนี้จะมีเรื่องราวอะไรบ้างแต่ยังมาติดตามกันเลย แต่ก่อนอื่นอยากจะรู้ว่าสบายดีกันหรือเปล่า ถ้าใครไม่สบายก็มาดู Social What หรือใครสบายดีก็ดู Social What ได้จะพูดทำไมอ่ะและถ้าใครมาดูแล้วนะครับยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับก็กดได้นะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องของเราอย่าลืมสมัครสมาชิกด้วยนะครับผม แต่ถ้าไม่สมัครก็เสียใจนิดนึง <laughs> แล้วไปที่เรื่องราวแรกของเราในวันนี้เลยกับลิซ่า BLACKPINK ถูก anti-fan ขู่ฆ่าจะใช้ปืนยิงในวันคัมแบ็กข่าวนี้นะครับถึงกับทำให้แฟนคลับหรือสาวก BLINK ครับช็อกไปตามๆกันครับสำหรับแฟนคลับลิซ่า BLACKPINK ครับถูก anti-fan ขู่ใช้ปืนยิงในวันคัมแบ็กลิซ่า BLACKPINK นะครับที่ถูก anti-fan ครับสร้างอินสตาแกรมขึ้นมาแถมได้มีการโพสต์ข้อความขู่ในวันคัมแบ็กว่า LOL I will kill Lisa I have my gun already โดยแปลว่านะครับฉันจะฆ่าลิซ่าและฉันเตรียมปืนไว้เรียบร้อยแล้ว แถมนอกจากนั้นนะครับยังมีการโพสต์รูปหลุมฝังศพและแปะภาพลิซ่าครับพร้อมข้อความว่า How nice would I be if I die งานนี้ทำเอาแฟนๆนะครับต่างติด แฮชแท็ก Protect Lisa ครับใน Twitter นะครับเพื่อให้กำลังใจสาวลิซ่าของเรานะครับและเรียกร้องให้ทางค่ายนะครับออกมาปกป้องสาวลิซ่าให้ดีๆด้วย และในรูปนะครับที่มีสมาชิกทั้ง สี่ คนครบนะครับก็ทำการตัดรูปของลิซ่า BLACKPINK ออกไปครับผมบอกเลยว่าตอนนี้ครับทาง วาย จี Entertainment นะครับจะทำอะไรต้องคิดดีๆเลยแล้วก็อย่าลืมปกป้องสาวน้อยของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับลิซ่า BLACKPINK ครับแต่นอกจากข่าวร้ายนะครับเราก็ยังมีข่าวดีครับสาวๆ BLACKPINK เตรียมคัมแบ็กงานเพลงใหม่ครับพอสาวๆ BLACKPINK นะครับเตรียมคัมแบ็กกับงานเพลงชุดใหม่ในรอบปีครับโดยอ้างอิงจากแหล่งข่าว Star News นะครับที่เปิดเผยว่าเกิร์ลกรุ๊ปสุดฮอตจากเกาหลีใต้นะครับ BLACKPINK บันทึกเสียงอัลบั้มใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วและเตรียมถ่ายทำมิวสิกวิดีโอในเดือนพฤษภาคมนี้ส่วนการปล่อยเพลงใหม่ออกมานะครับคาดว่าจะเป็นช่วงต้นเดือนหรือไม่ก็กลางเดือนมิถุนายนครับทั้งนี้นะครับทาง วาย จี Entertainment นะครับค่ายต้นสังกัดได้ยืนยันว่า BLACKPINK จะกลับมาในเดือนมิถุนายนส่วนจะเป็นวันไหนทางเรานะครับจะแจ้งข่าวให้แฟนๆและสาวก BLINK ให้รู้กันอย่างแน่นอนครับผมรวมทั้งผมด้วย <laughs> ซึ่งการคัมแบ็กในครั้งนี้นะครับจะเป็นงานเพลงแรกนะครับของพวกเธอในรอบปีกว่าๆนะครับหลังจากปล่อยเพลง Kill This Love นะครับเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ครับหรือปีที่แล้วแล้วก็บอกเลยว่า Kill This Love ฮิตถล่มทลายจริงๆครับและตอนนี้นะครับทาง Channel ของ BLACKPINK นะครับได้ปล่อยคลิปล่าสุดมานะครับนั่นคือ BLACKPINK Kill This Love เจ พี Version สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ World Tour in Your Area โตเกียวโดมครับจะเป็นยังไงลองไปชม
Let's kill this love.
Yeah, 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 yeah.
นี่นะครับก็พอหายคิดถึงกันได้นะครับแต่ยังไงก็อย่าลืมนะครับเพราะตอนนี้มีคนขู่ที่จะปองร้ายลิซ่า BLACKPINK ก็ฝากทาง วาย จี Entertainment ช่วยปกป้องและดูแลสาวน้อยของเราให้ด้วยนะครับผมสำหรับลิซ่า BLACKPINK ครับและสมาชิกในวงทุกคนเลยแล้วก็ไปที่ UDiEX2 ครับซื้อรถสปอร์ตราคาสิบสองล้านโอ้โห อะไรจะรวยขนาดนั้นครับสำหรับเกมเมอร์หนุ่มหล่อคนนี้นะครับ UDiEX ทู นะครับหรือว่านนท์นั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับ channel ของเขามีผู้ติดตามถึง เจ็ดจุดสี่หก ล้านคนแล้วครับเขาได้ทำคลิปนะครับซื้อรถสปอร์ตปอร์เช่ราคาสิบสองล้านเซอร์ไพรส์แม่โดนด่ายับ
เดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์แม่กันดีกว่า โคตรเท่ครับแบบ
แต่ถ้าว่านะครับตอนท้ายคลิปเขาก็ได้เฉลยบอกว่าซึ่งรถคันนี้นะครับเป็นรถโตโยต้านั่นเองนะครับแต่ใส่ชุดแต่งนะครับเหมือนปอร์เช่เลย
สรุปคือมันคือยี่ห้อนี้นะครับ มันคือโตโยต้านะครับ
จริงๆแล้วคันนี้ไม่ใช่ปอร์เช่นะครับแต่เป็นรถโตโยต้านั่นเองนะครับแต่ทว่าถึงจะเป็นรถมือสองนะครับแต่ราคาก็ประมาณ เจ็ดแสน ถึงหนึ่งล้านบาทนะครับสำหรับรถสปอร์ตเปิดประทุนคันนี้นะครับก็ราคาไม่เบาเหมือนกันนะครับก็ไปติดตามดูคลิปเต็มๆได้ที่ช่องของ UDiEX2 ครับรวยเกินแล้วก็ไปที่เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลกันบ้างกับช่วงข่าวดีๆนะครับไปที่ Razer Opus ครับชุดหูฟังขจัดเสียงรบกวนพร้อมรับรองโดย ที เอช เอ็กซ์ เหมือนฟัง mix ในสตูดิโอครับหูฟังไร้สาย Razer Opus นะครับได้เปิดตัวเฉพาะในประเทศจีนด้วยราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ แปดพันสองร้อยหกสิบแปด บาทครับส่วนที่ประเทศไทยและที่อื่นๆจะมีวางจำหน่ายในไม่ช้านะครับและไปที่เกมมาใหม่เกม Battle Royale ผสม โมบา นะครับสามารถเล่นได้ทั้ง พี ซี และ Mobile ครับสำหรับเกม Royal Crown นะครับซึ่งในช่วงนี้นะครับได้เปิดให้เล่นฟรีแล้วนะครับสามารถดาวน์โหลดได้เลย Google Play Apple Store แล้วก็ที่ Steam นะครับสามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้ฟรีและที่สำคัญครับสามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มกันได้ด้วย พี ซี เจอกับในมือถือได้ด้วยเอ้าจะเป็นยังไงก็ต้องไปลองพิสูจน์ได้ตัวเองนะครับสำหรับเกม Royal Crown ครับ
The match is starting. Attain victory and claim the royal crown.
และไปที่ Apple ครับ เปิดตัว MacBook Pro 13 รุ่นใหม่มาพร้อมชิปประมวลผล Intel รุ่นที่ สิบ ครับ และ Magic Keyboard ครับสำหรับ MacBook Pro 13 ปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ และไปที่ตัวอย่างของ Into the Night ครับ Official Trailer ใน Netflix ครับ
On est mort.
Où est-ce qu'on va?
Into the night.
โดยซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมก็ดูจบแล้ว <laughs> บอกเลยว่าสนุกมากลุ้นตลอดนะครับเรื่องราวน่าติดตามมากนะครับก็ไปพิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเองครับที่ Netflix ครับสำหรับ Into the Night และไปที่แฮชแท็กอันดับสามในมาแรงครับสำหรับ TAEYEON ครับกับเพลงที่มีชื่อว่า Happy ครับ และนี่ก็คือช่วงข่าวดีนะครับและไปต่อเลยที่ผู้กำกับ Thor Ragnarok ครับเตรียมกำกับร่วมเขียนบทหนัง Star Wars ภาคใหม่ครับยืนยันแน่ชัดแล้วนะครับว่าสำหรับภาพยนตร์ในชุดมหากาฬ Star Wars ภาคใหม่นั้นจะได้ Taika Waititi ครับเข้ามารับบทหน้าที่เป็นผู้กำกับและร่วมเขียนบทโดย Taika Waititi นี่นะครับคือนักแสดงผู้กำกับนักเขียนบทและเป็นโปรดิวเซอร์ชาวนิวซีแลนด์ครับซึ่งเขาเคยฝากผลงานไว้มากมายก่ายกองอย่างภาพยนตร์เรื่อง Jojo Rabbit ที่ไทก้านะครับเป็นคนเขียนบทและกำกับนั้นหนังเรื่องนี้ได้รับรางวัลออสการ์นะครับสาขาบทภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยมไปครองด้วยนะครับชายคนนี้นะครับยังได้รับรางวัลจากสมาคมนักเขียนแห่งอเมริกาในสาขาบทภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยมอีกด้วยหรือแม้แต่หนังแอคชั่นซูเปอร์ฮีโร่นะครับที่ไทก้านะครับก็เคยฝากผลงานเอาไว้และเรารู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นคือ Thor Ragnarok นั่นเองนะครับรวมถึง Thor Love and Thunder ด้วยนะครับก็มีกำหนดเข้าฉายปลายปีหน้านี้นะครับและเมื่อวันที่สี่พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับทางเพจของ Star Wars นะครับก็ได้ออกมายืนยันกับแฟนๆแล้วว่าไทก้านะครับได้หน้าที่กำกับภาพยนตร์และร่วมเขียนบทกับหนังภาคใหม่ของพวกเขาโดยถือว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ผู้กำกับวัยสี่สิบสี่ปีคนนี้ได้เข้าร่วมสร้างความสนุกในจักรวาลอันกว้างใหญ่ของ Star Wars เพราะก่อนหน้านี้นะครับเขาเคยกำกับซีรีส์เรื่อง The Mandalorian ที่อยู่ในจักรวาลเดียวกันนี้มาแล้วนะครับกำกับเฉพาะแค่ตอน chapter ที่แปดนะครับหรือว่า Redemption นั่นเองครับเฮ้ยผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยเฮ้ยอย่างไรก็ตามนะครับข่าวล่าสุดนี้ก็สร้างความพึงพอใจให้แก่แฟนหนัง Star Wars จำนวนมากหลายคนนะครับต่างตื่นเต้นที่จะได้รอชมผลงานใหม่ที่จะมาเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้นะครับจากฝีมือการกำกับของชายคนนี้นั่นคือ Taika Waititi ครับแล้วก็ไปที่เรื่องราวต่อไปเลยนะครับกับวงการ e-sport กันบ้างดีกว่าครับกับ Nnewys ครับกัปตัน Nnewys และทีม Thailand NOVA ครับสร้างความฮือฮาสอยแชมป์ พับจี ศึกไทยปะทะเวียดนามในรายการ พับจี Nation All Star Summit ครับโดยการแข่งขัน e-sport เกม พับจี หรือ Player Unknown Battleground นี้ครับเป็นรายการพิเศษนะครับซึ่งเป็นการแข่งขันแบบ All Star ระหว่างไทยกับเวียดนามเมื่อวันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นการแข่งขันในวันสุดท้ายนะครับผลปรากฏว่า Nnewys นะครับสตรีมเมอร์สาวและ player สุดเซ็กซี่สาวสวยนะครับซึ่งเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ได้รับการเลือกให้รับบทหน้าที่กัปตันจากฝั่งไทยพร้อมด้วยลูกทีมนะครับ Thailand NOVA ทำผลงานเยี่ยมตลอดสามวันครับคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จด้วยคะแนนหนึ่งร้อยสิบคะแนนรับเงินรางวัล สามพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณ หนึ่งแสน บาทครับก็ขอแสดงความยินดีให้แก่น้อง Nnewys ครับซึ่งเป็นกัปตันทีมและพาทีม Thailand NOVA คว้าแชมป์ พับจี ครับผมสวยเก่งเซ็กซี่ น้อง Nnewys จริงๆและไปที่ข่าวสุดท้ายนะครับสำหรับยิปซี คีรติครับโชว์เต้นเอวพลิ้วไหวขนาดนี้มองยังไงก็ไม่เบื่อดาราสาวยิปซี คีรติครับโพสต์คลิปเต้นโชว์เอวอย่างพลิ้วลง ไอ จี นะครับ
Mm, mm.
ก็ไปติดตามเธอได้ที่ Instagram และ TikTok นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในวันนี้นะครับ ชอบใจคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับ และที่สำคัญนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมจนกว่าเราจะพบกันใหม่กับ Social What วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ สาขาบทภาพยนตร์แปดทุยในสาขาบทภาพยนตร์ปัดดัดแปลง หลายคนต่างตื่นเต้นที่ได้ที่จะได้รอชมผลงานชิ้น Google Play ทั้ง Google Play i App iOS Store iOS Store ทุย ทั้ง Google Store Google Store ทั้ง Google Play นะครับ App Store iOS App Store ป่าวะ App อ๋อ Apple Store